โอเคครับก็นะ อืม โอเคครับไม่ใช่อะไรอ๋อบังเหรอ มันบังเหรอไหนวะ เอาเฮ้ยแป๊บนึงครับ อ่ะ นี่ ก็ นะ พี่ชิน อะไรเนี่ย ชินแอนมายาช็อป สั่งของมาจากพี่ชินนะครับ ก็อืมได้มาละ สั่งเร็วมาก เอ้ย ส่งมาเร็วมากเลย ก็ที่ผมสั่งไปนะครับก็จะเป็น เอ้ยเกือบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอ่อ ค่อยอันนี้ไปเซ็นเซอร์นะถ้าไม่ลืม ก็นี่ครับอย่างที่เห็น คลิปก็บอกไปแล้ว ว่าแกะกล่อง โอ้ย ครับก็ผมสั่งซื้อกล่องมานะครับก็ มาจากร้านของพี่ชินนะครับสั่งซื้อมาก็ได้มาแล้วครับ เพิ่งสั่งซื้อไปประมาณวันพุธอันนี้ก็วันศุกร์ ได้มาเร็วมาก นี่อย่างละสี่กล่อง อย่างละสี่กล่อง จบ โอเคครับก็ครับโอเค ผมซื้อมาประมาณเนี่ยแหละ ก็ ไม่ได้เล่นการ์ดนี้นานเลยครับก็ใครนะครับที่หาเว็บดีๆไม่เจอก็ชินแอนมายาช็อปนะครับก็ไปหาได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ไปละกัน นะครับ เขาไม่โกงแน่นอน แถมยังเร็วด้วยเร็วนะ ไม่ใช่เร็วเร็ว fast อะ fast อะเออ fast เจ็ดอะไม่ใช่ ก็ โอเคครับก็ อันนี้ผมเพิ่งเอ๊ะจะพูดอะไรวะ โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิว กล่องนี้กันก่อนนะครับ อ่า กล่องไหนวะ เฮ้ย ตรงนี้ก็ไม่ใช่ กล่องไหนดีกล่องไหนดี ตรงนี้แน่นอน นั่นไง โอเคครับ อันนี้ก็ถอยไปก่อน ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ของชินแอนมายาช็อปไปนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไว้ในคลิป นะครับ แปะลิงก์ไว้บนหน้าคลิป หรือบางทีผมลืมหรือไม่หรือผมขี้เกียจก็ วางไว้ ใต้ description นะครับ ก็ไปดูกันได้ คนนี้ดีมากเลยก็รอเลยอัตตัว นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า ก็มารีวิวกันเลยนะครับ ผมอาจจะลืมอะไรเตรียมอะไรไว้ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โอเค นานละ อ่ะ ก็นี้ครับ เพิ่งมาใหม่เลยครับสำหรับกล่องนี้กับ กล่องนี้ สองกล่องนี้ครับ เพิ่งมาใหม่ ผมก็รีวิวเลย ตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งออกมาวันนี้ครับ วันที่ยี่สิบสอง นะครับ ผมก็ บางร้านเขาก็ขายแล้วล่ะ ก่อนที่จะถึงวันที่มันออกมานะครับ มันก็ออกมาก่อนแล้ว อ่าอ๋อลืมลืมก็มีการ์ดห้าสิบเอ็ดใบ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ๋อเห็นเห็น ก็มีในนี้ครับบรรจุแคลน โกพลาดินสิบสามใบ เจเนซิส เจเนซิส สิบอ่าสามสิบใบ โนวาแกรปเปอร์อีกแปดใบครับ ถามว่ากล่องนี้ซื้อสี่กล่องเล่นอะไรได้บ้าง เล่นได้ไหม เล่นได้ครับ เล่นแคลนใหม่นั่นเองเป็นเจเนซิส เจเนซิสแคลนใหม่หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ติดตามนานละ อันนี้เป็น วี จี ที บี ที หนึ่งศูนย์ขีดหนึ่งครับ บี ที สิบกันแล้วนะภาคสามชุดที่สอง การ์ดภาษาไทย อะไรเนี่ย นะครับก็ นี่ครับเป็นวิงกันลิเบเรเตอร์ ต่อมาตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อ่าเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน โอเคแล้วก็คลิปหน้าจะมีอ๋อครับ ก็ผมได้มีการเนี่ยอันนี้แล้ว ที่ผมแกะซองกล่องไปนะครับ ก็ไปดูกันได้ครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ไม่ได้ถึงผมบอกไปก็ไม่มีใครอยากดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ ลิงก์ไปครับตรงนี้ปึ๊ก <laughs> อาจจะไม่มีครับ โอเค อ่า ก็ตรงนี้เป็น ไอ จี คงไม่ต้องบอกกัน นะครับ มาจากการ์ตูนครับ อันนี้เป็น Booster Deck นะครับ หรือ บี ที ก็ตรงนี้ครับ facebook dot com Thai Vanguard Club ไปดูกันได้ครับ ก็ผมไม่ได้รีวิวแบบรายละเอียดอย่างนี้มานานเลยนะ โอเค กล่องก็ ตั้งไว้ โอเค ได้แล้วครับ เปิด ก็จะมี วิธีการเล่นแผน สนาม แต่ผมก็มีละนี่ เปิด เปิดดิ โอเค จะมีนี่ไงครับ อ่า เอ้ยเอ้ยหล่นหล่นหล่นไม่เป็นไร ก็ไม่มีโปรโมให้นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ซึ่งไม่มีอะไรหรอกครับ ใส่อย่างเนี้ย เอ่อ ให้มันดูดี มีชาติตระกูลนิดหนึ่งครับ ที่จริงก็มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก อ๋อ มันช่วยให้ ไม่ สกปรกนะครับ ผมก็มีตัวนี้ฟลอยอีกเหลือสองตัวครับ โอเค ก็มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างในแคลนนี้ ในในเด็กนี้ครับ ก็จะมีนี่ครับ เราจะเริ่มจาก อ่าโกพลาดินกันก่อน อาจจะเบื่อนิดนึงนะครับ ไม่นิดเลยครับ ผมว่านะไม่นิดเลย ก็ นี่ครับแคนใหม่ Genesis Genesis แล้วแต่คนเรียกครับ แล้วก็ Nova Gapper ครับ Nova Gapper ให้มาน้อยนะ ไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่นะครับ ก็เราจะเอาส่วนนี้ออกไป โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นยังไง ก็ อย่างแรกครับ Liberator อัศวินโต๊ะกลม อันเฟรด ตัวนี้ครับ ฟอยมาเป็นตัวหน้ากล่อง สุดยอด ตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ skill ครับ ถือว่าดีมาก คลิปหน้า มีการสอน skill ในการสอนการจัด deck นะครับ ก็มีไม่ทุกตัวหรอกครับ โอเค ต่อมาครับเป็น มูนชั่น เอ้ย มูนกัน หรือเป็นแบบพวกหมาป่า ดวงจันทร์อะไรนะครับ เป็นเกรดสามครับ โอเค มีเกรดสามมีสองใบนั่นเท่านั้นครับ ก็ ซื้อกล่องนี้สี่กล่องนะครับ แล้วก็แนะนำให้ไปซื้อกล่อง ที ดี อีกสี่กล่อง ถึงจะเล่นอันนี้ได้เทพเมฆขิงขิงนะครับ ต่อมาครับ Liberator แห่งคลุยเอสการ์ดตัวนี้ถือว่าดีมากครับ เป็น Triple Rare อ๋อ ตัวนี้เป็น Double Rare เอ้ย Triple Rare อันนี้เป็น Double Rare นะครับ ตัวนี้มีอยู่ใน ซี พี สิบ นะครับ ต่อมาครับ อัศวินลูกศรระยะไกล ซัฟเฟอร์ หนึ่งใบครับ ไม่มีใน ซี พี นะครับ เพราะไม่ใช่ rare หรือไม่ใช่ rare กา rare card ที่ขึ้นไป ครับ ต่อมาครับ อัศวินพินาศหิน เซ็กซ์วาริเดส หนึ่งใบครับ ก็ให้มาให้ทีละใบนะ Liberator ที่เปล่งรัศมีมาร์ค ตัวนี้เป็นเออไม่ใช่ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็มีเกรดสองให้สามใบครับ มีตัวเดียวครับที่ให้เป็น ใน พี ซี เอ้ย ซี พี มาด้วยตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูที่เกรดหนึ่งดีกว่าครับแน่นอนครับ Liberator ที่เปล่งรัศมีมาร์คเมื่อกี้ที่ผมบอกไป นะครับซึ่งตัวนี้มีใน ซี พี เหมือนกัน ซี พี สิบ นะครับ ต่อมาครับ Liberator นักล่าที่รวดเร็วโจเซฟ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับเป็น rare นะครับตัวนี้เป็น triple rare ตัวนี้หลายคนคงน่าจะใช้กันครับ หลายคนมาต่อมาครับ Liberator เฟลแมน แฟลแมน สตอเลียน เป็นม้าคู่ใจของ อันเฟรดนะครับก็อาจจะเรียกชื่อนะฮะ ก็ต่อมาครับ Gilding Falcone ตัวนี้ skill ไม่รู้ มั่ว โอเคครับก็จะมีแค่สี่ใบเท่านั้นครับสำหรับ เกรดหนึ่งครับสำหรับโกพาลาดินครับสี่ใบ แค่นี้นะครับ ต่อมาครับ เป็นมาดูที่เกรดศูนย์ครับอย่างแรกเลยครับ Liberator แห่งความหวัง เอโพนาครับอันนี้จากนี่ก่อนนะเป็น Critical Trigger มีชื่อ Liberator นะครับติดชื่อ Liberator ต่อมาครับโฟกัน Liberator ตัวนี้ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับผมครับ ดูอย่างนี้มันเหมือนกับ Cardfight Vanguard ภาคหนึ่งเลย การวาดลายเนี่ยครับมาต่อนะครับวิงกัน Liberator ตัวนี้ ตัวข้างกล่องนั่นเองครับ ตัวนี้นี่เอง โอเคครับ หนึ่งใบครับมันก็ต้องหนึ่งใบต่อมา Holy Squire Enid ตัวนี้ มีหลาย clan นะครับที่ skill เหมือนกับตัวนี้อ่าตัวนี้เป็น หลาย clan และ skill แบบเนี้ย ก็มีด้วยกันสี่ใบครับเป็นเกต trigger อ่าเป็น trigger สองใบแล้วก็ตัวเริ่ม อีกสองใบหรือเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้เอาไว้ตีเอาไว้ boost นะครับเอาไปไหนละเอานี่ ก็นี่ครับ ทั้งหมดสิบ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 เท่าไหร่ปะ จำไม่ได้สิบสามป่ะ สิบสามใบครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ ต่อมาครับมาดูกันที่ clan ต่อไปกันเลยนะครับเป็น clan อะไรเนาะ clan นี้เลยครับเจเนซิสอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู ผมดูชีแนนมายาอยู่ แล้วก็ดูเมื่อกี้เมื่อกี้ดูคลิปของผมดูต่อมาครับมาดูใบแรกเลยต่อมาทำไมวะ เทพธิดาแห่งนิจนิรันดร์อิวานากะ ฮิเมะ ตัวนี้ใช้เยอะแน่นอนครับ อ๋อลืมบอกไป clan นี้เป็น clan ของมิคาสะนะครับเอ้ย มิคาสะ ไม่รู้ชื่ออย่างนี้หรือเปล่าจำไม่ได้ ต่อมาเทพนักสู้ยามค่ำคืนอันเทมิส ตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันตัวนี้ มิคาสะใช้ ไม่รู้ชื่อมิคาสะหรือเปล่าราชินีแห่งการพยากรณ์ ฮิมิโกะ นี่ครับมาอีกครับแม่มดหมาป่าเชฟฟรอน และอย่างครับ มิดการ์ด แอนทาเรส และสุดท้ายครับ สเกตดูเลอร์แองเจิล นี่ มาให้ทั้งหมดถึง หกใบ ถือว่า ดีครับมีตัวเลือกซึ่งส่วนใหญ่ใช้สามตัวนี้ นะครับ โอเคเกรดสามมีเท่านี้ครับ ก็ถือว่าเยอะครับสำหรับเกรดสามอันนี้เป็นแคนใหม่นะครับก็ต้องจัดเต็มนิดหนึ่งมีให้สามสิบใบในเด็กเอ้ยในกล่อง มาดูที่เกรดสองครับเป็นแรครับมีอยู่ใน ซี พี ซึ่งซึ่งบางตัวเนี่ยผมอาจจะพลาดไปนะครับไม่ได้บอกตัวนี้มีครับสามตัวที่ผมบอกไปมี <coughs> มันจะมีตัวที่ผมพลาดไปบางตัวนะครับพลาดไปขอโทษด้วยนะครับนักล่ายามสนธยาอันเทมิสครับ <coughs> ต่อมาวิรัสดีแห่งสงครามซาโฮฮิเมะตัวนี้สวยมากผมชอบลายเนี่ย แม่มดคิวไม้กวาดคาราเว นี่ครับตัวใหม่ ซึ่งพวกนี้ครับ มีอยู่ใน ซี พี สิบ หาได้นะครับฟอย ต่อมาแม่มดนกฮูก ปาปริก้า อะปาปริก้า เก็บเค ปาปริก้า เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย จริงสิ มิดการ์ดโอริออน ก็นะครับลืมบอกไปว่าพวกเจนซิตเนี่ย จะเป็นผู้หญิงสักส่วนใหญ่แล้วก็มันจะมีแม่มด นกฮูกแม่มด หนูแม่มด อังแอนอะไร แม่มดนกอังแอนนะเกรฟเวอร์เจค โอเคครับก็จะมีให้ทั้งหมด เจ็ดใบครับสำหรับเกรดสองครับมีให้เลือกนะครับ ซึ่งก็ด้านบนส่วนใหญ่นะเฮ้ยตัวนี้ผมก็ชอบนะ เฮ้ยทำ ภาพมันสวยดีอะ โอเคแต่ถ้า โอ้โห ต่อมาครับมาดูที่เกรดหนึ่งกันดีกว่าครับวิรเสียงสงคราม อะไรนะมิฮิคาริฮิเมะ หนึ่งใบ และนี่ครับ เทพธิดาแห่งการเสียสละคุชินาดะ เป็นที่เป็น rare ครับมีอยู่ใน ซี พี สิบ แน่นอนนะครับอะไรที่เป็น rare card ขึ้นไปนะครับ มีอยู่ใน ซี พี สิบ โอเค ก็เป็น Perfect Guard อ่ะลืมชื่อละวีรสตรีแห่งสงครามทัศตะฮิเมะเป็น rare ครับอ่าเป็นใน ซี บี ครับ แม่มดแมวนี่ไงเห็นไหมที่ผมบอกมีแม่มดแมวแม่มดแม่มดหนูอะไรประมาณนี้ คูมินตัวนี้น่าใช้เหมือนกันครับ โอ้ยโทษ อ่าต่อมาครับสายธนูแห่งสวรรค์และโลกอันเทมิส นี่มัน นี่มันสายธนูแต่นี่ไม่ใช่นะ โอเคเข้าใจตรงนั้น ต่อมาครับสไน สเน็ก อ๋อใช่ใช่สไนสเน็ก มาไงเนี่ยหมดรูปเลยเนี่ยดูดู อันอื่นอันนี้มาไงเนี่ย มิดการ์ด ซีริอุส ตัวนี้ก็ยังพอได้กว่าตัวนี้ยังดีได้ ยังดีกว่า โอเคครับก็จะมีให้ทั้งหมดเจ็ดใบเหมือนกันครับสำหรับ เกรดหนึ่งแคลนเจเนซิส เจเนซิสนั่นแหละ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับโอเค มาดูตอนที่เกรดศูนย์ครับ อ่าคลิปหน้ามีการ สอนการจัด deck แน่นอนครับมานี่เลยครับแม่มด หม้อคะหม้อยาขนาดใหญ่ ลอรีเออร์เอาเป็นสายฮิวนะสายฮิวสายฮิว นะครับ นี่อีกวีรสตรีแห่งสงครามคูคูริฮิเมะไม่รู้ว่าไอ้พวกวีรสตรีนี่มันเป็น เป็นสายหรือเปล่าเป็นติดพวกติดชื่อหรือเปล่านะเห็นหลายตัวแล้ว น่าจะใช่แหละผมว่ามัน ไซเบอร์ไทเกอร์นี่ ไทเกอร์ก็ความฉลาดไม่น้อยครับ แฟนซีมังกี้ ฮิวหนึ่งที่สองครับต่อมาครับแฟนซีมังกี้เป็น draw trigger และนี่ครับ Bandit Danny draw trigger Spark Cock Stand trigger Patrol Guardian stand trigger ครับก็มี trigger ด้วยกันนะครับอย่างละสองใบ คือที่ไม่ใช่ฮิวนะฮิวนี่น่ารักมากผมชอบเหมือนกัน ก็สอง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 อ่ะโอเคครับก็จะเป็นอย่างนี้เจ็ดเจ็ดใบโอเค มาดูกันต่อครับคันธนูยิงดวงดาวอันเทมิส วิรสตรีแห่งสงครามจามาโยริฮิเมะ และคลัสเตอร์แฮมสเตอร์ หรือแฮมสเตอร์นั่นเองก็มีให้ทั้งหมดเกรดศูนย์นะครับเมื่อกี้เจ็ด เจ็ดบวกสามก็เป็นสิบนั่นเองครับ พูดมันเป็นเด็กอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Genesis เดี๋ยวรออีก clan หนึ่งอีกนะครับ ลืมไปเลย ว่าแม่งมี clan อยู่ ผมเกือบปิดคลิปแล้วนะเมื่อกี้ ก็มาครับสเตวะเอ็ดริกบัสเตอร์ ตัวนี้นะครับ ต่อมา Armor Heavy Gunner คือตัวนี้มีอยู่ในอ๋อผมลืมบอกอีกแล้ว ใน ซี พี มีตัวไหนบ้างก็ไม่เป็นไรนะ ตัวนี้มีอยู่ใน ซี พี สิบ ครับ ตัวนี้เป็นตัว break ride ซึ่ง น่าใช้สุดแล้วก็มีติดชื่อสัตเทวะด้วยนะครับ สัตเทวะไฮเกรดเคออส นี่ครับ เกรดสามมีสองใบลืมอีกแล้วเมื่อกี้ สัตเทวะไฮเกรดเคออสครับ ต่อมาครับ อะไรเนี่ย Bloody Rain ผมดูจากกล้อง สัตเทวะ เฮ้ย มองไม่เห็น Hell R D Destroyer เอาไม่ใช่ไม่กี้กูมั่วเลยเนี่ย มองแล้วครับ ก็มีสองใบเหมือนกันครับสำหรับเกรดสองซึ่ง skill ครับไม่แพ้แน่นอน มาน้อยแต่ว่าต้องเก็บนะครับสำหรับ clan นี้เพราะว่า มันไปเรื่อยๆนะครับ clan นี้สัตเทวะ Hell R D Destroyer หนึ่งใบ ก็ต้องหนึ่งใบ Machinery Angel ตัวนี้เป็นตัวแรกที่บอกแบบ อือหือ นะ โอเคครับก็มีสองใบเหมือนกัน อ่า ต่อมา และต่อไป ไม่ใช่หรอกสเตวะไรออส ฮอน และเบทนาม เรฟราคานตัวนี้เหมือนกันครับ ช่างเถอะ ก็นะครับมีแค่นี้นะครับสำหรับ ทั้งหมด ในวันนี้ ครับ สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย้ <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ